เอาสูตรผมมาละสูตรผมมาละ
สูตรอะไรอ่ะ
ไปเปลี่ยนเป็นคนนี้เลย
คนนี้อ่ะต้องออกเข้าเกมใหม่ปะ
ต้องออกเลยต้องออก
อ๋อคนนี้ตอนอัพเต็มนะ
คนนี้แล้วก็อัพเต็ม
ต้องกดติดตั้งเปล่า
คนนี้แล้วก็จี้เอาจี้ฟรีทุกจี้อ่ะไอที่มันแจกอ่ะแต่ว่าต้องเป็นสัตว์นะ
จีฟรีอ่ะ อ๋อจีฟรีแล้วต้องเป็นสัตว์ด้วย
เออ
เนี่ยอันเนี้ยสัตว์วะ
เอาไอ้นั่นเอาหมีหมัดใส่ก่อนเลยหมีหมัดวาเลนไทน์ไง
นี่ แล้วใส่อะไรอีกอะ
แล้วก็ใส่แมว
นี่แมวกวักต้องออกเข้าเกมใหม่ปะ
เออออกเข้าเกมรอบนึงใช่ใช่ออกเข้าเกมรอบนึง
เพชรเก็บไม่อยู่แล้วครับเพชรมันต้องสุ่มอีเวนต์นี้แหละเป็นเต่าเป็นเต่าอะไรอะ
เปลี่ยนเป็นลูกเต๋าเก่าๆ อย่าเป็นเริ่มต้นนะเอาเก่าๆเฉย
อ๋อเก่าๆ2021เก่าพอปะเต่าแต่งงานดีกว่าจะได้สดใสน่ารักเหมือนน้องโคนี่ขอ monster 10 ตัวไป เฮ้ยเชี่ยของจริงว่ะมาแล้ว1 ตัว
ๆเออแล้วกดตรงกลางย้ำๆเลยทีเนี้ยตอนแรกมันจะได้แต่ตังค์ไม่ต้องตกใจ
อ๋อ
เดี๋ยวสักพัก monster จะออก
โอเคโอเค
โหยนี่ติดลมบนแล้วติดลมบนแล้ว
อ๋อติดลมบนได้ตังค์ไงนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวคอยดูดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้าสมมติได้อะ
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว2 ใบ
กดรัวๆเลยกดตรงนั้นรัวๆเออ
เอากดตรงนั้นรัวๆเลยเหรอ เอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกรัวๆ โอ้โห70 เพชรนะได้อยู่แหละ <laughs> ไม่เอาทองไม่อยากได้ทอง เดี๋ยวนะ โค้ด สูตรนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
เอา พันละใบเนี่ยไม่คุ้มหรอ
โค้ด โค้ดเฮ้ยตรงกลางมันโผล่2 รอบไปนะโค้ด
ไว้ทางนั้นกดตกลงเลย
กดตกลงอ๋ออ๋อ เฮ้ย กดตกลงกดตกลงเอาออกไปแล้วเฮ้ยอยากได้ไอรินน่ะเฮ้ยเฮ้ยขวามาอีกแล้วโค้ด
ขวามาไปแล้วเหรอ
เอ้ยขวามาอีกแล้ว
กดตรงกลาง
โอเคกดตรงกลาง
ไว้ทางนั้นกดขวารัวๆกดผิด
เอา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  เอาเฮ้ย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 มา2 ใบติดอ่ะมา2 ใบติดอ่ะโค้ด
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเป็นไง
ของจริงอ่ะของจริงเออได้มา4 ใบเออคุ้ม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 เออคุ้มเออมีกองแจ้งมาในนี้กดต่อกดต่อไม่
แลกเลยแลกเลยก็ออกไปแลกก่อน
ยังไม่แลก
ไม่ต้องแลก
ไม่แลก
ฟังโค้ดดีโอ้โหได้ไหนได้สี่ใบเพราะเรานะ
เออพูดเยอะพูดเยอะว่ะพูดเยอะว่ะออกมาเนี่ยออกมาเนี่ย
เอาละแลกเลยแลกเลย
ยัง
ให้มันคิดว่าเรายังไม่ได้สักใบ
ไม่แลกยังไม่แลกกดต่อเถียง เอ้ยโอ้โหน้ำยามา3 อันเลยกดออกกดออกเข้าใหม่ เออน้ำยาใหม่แล้วออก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 เข้าใหม่ มันมาใบที่2ตลอดเลยว่ะแพ็กการ์ดเอสบวก โอ้โห
ไม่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 โอ้ผิดหลักไปเยอะเลยผิดหลักไปเยอะเลยนายทำให้ระบบมันไขว้เขวแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วบอกมันค่อยเขวอะไรอะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวถ้าถึง10ไลค์นะผมจะไปสุ่มอีกดีนึงผมขอ10ไลค์พออันเนี้ยเหลืออีก5ตัวสูตรไลค์
นายกดปุ๊บปุ๊บใช่ป่ะถ้าตรงไหนนายได้ทองนายย้ำตรงทองไปเลย
ทำไมสูตรมันฟังแปลกๆอ่ะพ่อหมอใช่ปะเนี่ย
เออ
พ่อหมอใช่หรือเปล่า
ใช่ย้ำไปเลย
โอเค
แล้วนายจะได้ทองรัวๆสัก10 ทีแล้วพอทีที่11จะออกมาเป็นการ์ด
อ๋อโอเคครับพ่อหมอลูกบัตรแตงโมนับป่ะ
ไม่นับไม่นับ
อ๋อต้องสุ่มก่อนเฮ้ยนี่ได้ทองนะทอง 50,000อ่ะ
ไม่นายกด เออนายก็กดตรงย้ำทองไปเลย
ย้ำทองอ่ะ
นายกดตรงไหนทองอ่ะเออกดย้ำทองตรงนั้นไป
ย้ำทองได้ครับพ่อหมอ เอ้ยพ่อหมอได้การ์ดเหลืองมาแล้วแต่เอบวกมันออกซ้ายอ่ะพ่อหมอผิดสูตรปะเนี่ย
ไม่ถูกแล้วกดที่เดิมไปเลย
เปิดแบบมีความเชื่อ <laughs> ความเชื่อของพี่ตูนต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้กดย้ำที่เดิมเหรอพ่อหมอเอ้ยพ่อหมอการ์ดเหลืองมา2อันแล้วอ่ะ
เออ เออกดต่อ
กดต่อได้พ่อหมอ ได้เพชร100เงได้อยู่แหละ ได้แต่ทองอ่ะเอ้ยได้การ์ดเหลืองมาอีกแล้วเอ้ย
เออมันเป็นอย่างนั้นแหละ เห็นปะเห็นปะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อยากได้เอบวก <laughs> กว่าจะปิดสงสัยเช้าเฮ้ยพ่อหมอเอ้ามันออกสายรัวๆเลยอะ
เอ้ยถ้างั้นกดตกลงเลยผิดละ
กดตกลงปิดสูตรแล้วโอเคนี่ได้ทองแล้ว
เออกดย้ำตรงนั้นไปเลย
เอ้ยได้การ์ดฟ้ามาแทนน่ะ อันนี้ต้องออกเข้าใหม่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยาวยาวไหลไหลไหลเชี่ยว
อ๋อไหล เลย <laughs> สูตรไหนวะเฮ้ย แม่งบอกปิด 7,000 นี่แม่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
เห็นปะกดย้ำต่ออย่ากดตกลงนะ
กดย้ำต่อได้พ่อหมอ กดย้ำต่อ กดย้ำต่อ เหี้ยเชื่อแม่งเดียว
แล้วมันจะได้ทองแบบรัวๆแบบไม่หยุดแต่ว่าต่อไปอ่ะมันจะออก
อ๋อโอเคพ่อหมอ เฮ้ยมันได้ทองตามพ่อหมอบอกจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ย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 เฮียสูตรพ่อหมอใช้ผลทุกคน
<laughs> ไปต่อดิย้ำที่เดิม
เฮ้ยสูตรพ่อหมอของจริง
เออแล้วแล้วบัดนี้แล้วกันนะโม
<laughs> ไปต่อเฮ้ย300,000ท้องแตกอ่ะ300,000ท้องแตกอ่ะพ่อหมอ
ไปต่อเลยทองตรงนั้นแหละมันคือการ์ดที่จะซ่อนอยู่
เอ้ย ของจริง ของจริงอ่ะได้ทองอีกแล้ววะ โอ้ทองรัวๆเลยพ่อหมอโอ้ยทอง
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันจะได้ทองสักที10 ทีแล้วการ์ดมันจะออก
เอ้ยได้การ์ดฟ้ามาแล้วได้การ์ดฟ้ามาแล้วอ่ะ
ไปต่อ
ไปต่อเหรอโอเคโอเคไปต่อเฮ้ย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 เหี้ยใหม่เขาใหม่เขาเหี้ยพ่อหมอเป็นของจริง
เออจนกว่าจะเหลือ8,000พอเหลือ8,000 ปุ๊บชัดเลย เออไปต่อย้ำที่เดิมย้ำที่เดิมอย่าไปหยุด
เอ้ยพ่อหมอตัวตึงว่ะ เหี้ยย้ำต่อเหรอพ่อหมอครบยังอ่ะ
ย้ำที่เดิมไม่ยังไม่ครบหรอกมั้ง
ฮะ เกินบ้าแล้วเปล่าพ่อหมอ
โอ้ยไม่เกิน
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดู
โอ้ยถ้านายออกแล้วสูตรเราไปต่อไม่ได้นะ
อ้าว พ่อหมอ กัดเต็มเอ้ยขาด2ตัวพ่อหมอ พ่อหมอมีเบอร์ติดต่อไหม
รุ่นอะไรวะมีแค่ 3 ใบ
พ่อหมอมีเบอร์ติดต่อไหม
เอ้ยชิบหายแล้วมาบอกสูตรผ่านไลฟ์เฮ้ยออกไปดิ
<laughs> ไปโอ้โหพ่อหมอใบแรกได้เป็นการ์ดเหลืองอะย้ำยาเหลืองอะ
ไม่อย่าลุ้นอะไรในนี้อันนี้ไม่ได้ยังไงไม่ได้หรอก
อ๋อใช่เหรอพ่อหมอฟันธงแล้วเหรอน้ำยาฟ้า
ใช่ ใช่
ถ้าได้มาพ่อหมอนัดไหนนะ จะได้มา
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเหรอ ไปโอ้โห เฮียพ่อหมอฟันธงอะทุกคน ของจริงอะกดแล้วกดเลยเหรอไปเลย
เออกดเลยอย่าให้มันตั้งตัว
เอ้ยได้การ์ดมาใบแรกพ่อหมอเอาไงต่อ
ไม่จนกว่าจะได้เงินอ่ะ
จนกว่าจะได้เงินโอ้ได้เงินแล้ว
เออเงินได้เงินแล้วย้ำตรงนั้นเลย
ย้ำเลยเหรอ
เดี๋ยวสวดให้เออมันนี่แล้วก็เราก็บนนั้นโต
เอ้ยพ่อหมอแต่ผมเห็นมันออกซ้ายอ่ะ
เอ้ยทางนั้นกดโอเคเลย
ก็โอเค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 ก่อนโอเคก่อนตั้งสมาธิตั้งสมาธิ
เอามันไม่ใช่ A บวกนี่ที่ออกซ้ายในโกหกเรานี่
เอา ก็มันเป็น S บวกเลยอ่ะมันดีกว่าไม่ใช่เหรอพ่อหมอ
ไม่ต้องเป็น A บวกถ้า A บวกออกตรงไหนก็คือออกกดโอเคเลย
เอาเหรอ อ๋อโอเคโอเคครับพ่อหมออันนี้ต้องแรนดอมใหม่ใช่ไหม
โอ้ของเสื่อมนะเนี่ย
โอ้โหเสื่อมเลยอ่ะ เดี๋ยวผมทำผิดเคสของเสื่อมเลยเหรอพ่อหมอ
เออถ้าเนี่ยกดรอบนี้ตรงไหนได้เงินก็ไปย้ำตรงนั้นเลย
โอเคพ่อหมอ ได้เพชรอ่ะนับไหม
ไม่นับไม่นับ
โอเคต้องนี่ได้เงินได้เงินแล้ว
ได้เงินย้ำตรงนั้นเลย
โอเคจำเลยเหรอ
ย้ำเลย
เอ้ยถ้าเป็น S ออกมาต้องเอาวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่นับ
อ๋อไม่นับไม่นับโอเคโอเคครับพ่อหมอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้พ่อหมอจะมาลงอาคม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้เงินแบบไม่หยุดแล้วมันก็จะออก A บวกออกมาไง
อ๋อโอเคครับเฮ้ยเฮ้ยแต่ S ออกซ้ายขวาซ้ายขวาสองรอบนะน้องไปต่อสินะพ่อหมอไม่พูดอะไร
ไปต่อครับ
โอเค เฮ้ยเฮ้ยมาจริงมาจริงเฮ้ย ทุกคน
มาจริงกดย้ำไปที่เดิมกดย้ำไปที่เดิมอย่าไปรอ
มา อย่าไปยอโอเคครับพ่อหมอ
อย่าไปรอ
พ่อหมอท่องคาถาจนเสื่อมมามั้งเนี่ย เอ้ย ของจริงอ่ะเฮ้ยสุดพ่อหมอนี่ของจริง เฮ้ย
อย่าลืมซื้อน้ำแดงมาถวายกูด้วย
โอเคครับพ่อหมอพ่อหมอทำไมพ่อหมอกินน้ำแดงอ่ะเหมือนกุมารเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ พ่อหมอตัวตึงของเรานะครับ คือพ่อหมอทำผมปิดไปเท่าไหร่เนี่ยพ่อหมอแลกมาเลยเฮ้ย ปิดไปเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยปิดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย 8,000 เฮ้ยพ่อหมอของจริงอ่ะ
แต่ก็ยังน้อยกว่าแต่ก็ยังมากกว่าพ่อหมออยู่ดีนะโทษทีนะที่ไม่ได้ให้เคล็ดลับวิชาสุดยอดไป
เฮีย โอ้โห
เอาไปแค่เบสิกพอ
ผมทำผิดสูตรไปหลายรอบอ่ะดิเดี๋ยวไปลองอีกดีไหม
ก็พอละเดี๋ยวใช้บ่อยไม่ดี
<laughs> อัปเกรดก่อนนี่พ่อหมอทำให้เราปิดน้อยนะแต่ว่าก็ยังเยอะกว่าพ่อหมออยู่ดีพ่อหมอเราตัวตึงมากเลยอ่ะมือขวาพ่อหมอยังไม่ได้รับเพชรเลยนะ
ไม่อันนี้ก็ยังไม่ได้รับเพชรเหมือนกัน
เอาจริงเหรอพ่อหมอ
ถูกต้องครับ
โอ้95พ่อหมอเฮ้ย ได้คืนมา 1,000 นะพ่อหมอ เชี่ย ของจริงอ่ะอุ้ยสรุปแล้วโดนไปเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ 1,000 เมื่อกี้นี้ไม่รวมไอ้ดูโฆษณานะครับปิดไป 7,150 เพชรอะทุกคน ต้องตีบอสโชว์แล้วโอ้โหตีบอสโชว์เหรอได้ดิ คือผมจะมาทำอย่างนั้นอยู่แล้วทุกคนคือสูตรยังไงมันต้องเป็นสูตรไม่มีพ่อหมอผมก็ทำเป็นรอดูเลย ID นี้มี 29,749 เพชร ไปแล้วกดกันเลย 7,000 ต้องปิด สูตรพ่อหมอเรากดสุ่มไปก่อนอันดับแรกเจอเพชรอันไหนเรากดย้ำเอ้ยพ่อหมอคืออันเนี้ย สูตรพ่อหมอมันก็กากไปหน่อยนะคือสูตรผมอะกดปุ๊บ2ทีได้ A บวกเลยได้ A บวกเลยอะดูดิพ่อหมอเฮ้ย พ่อหมอ อยู่เนี่ย
ก็รอดูก็รอดูก็รอดู
เนี่ยดูดิ เฮ้ย หายละ พ่อหมอโหตัวละพัน กดต่อ เฮ้ยตัวละพันเลยอะ พ่อหมอไม่สวดให้หน่อยเหรอ <laughs> พ่อหมอกินข้าวอยู่
<laughs>
<laughs> พ่อหมอไม่สวดไม่ใช่เหรอพ่อหมอกินข้าวอยู่ ออกก่อน นี่เราได้ตัวหนึ่งแล้วเรากดออกแม่งเลย กดเจอทองแล้วไปต่อเฮ้ยโอ้โหมันออกมาซ้ายมือออกมาซ้ายมือปุ๊บเราต้องกดปิดก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปใหม่ พอกดเจอทองแล้วเราเน้นย้ำ สูตรพ่อหมอ ถ้าเราเจอมันอยู่ซ้ายขวาเราต้องกดออกก่อนอันดับแรก โอ้ เอ้ย โอ้เจอน้ำยามานะ เฮ้ยของจริง ถ้าเจอแล้วไปต่อ จนกว่ามันจะโผล่ซ้ายขวาถ้าโผล่ซ้ายขวาเมื่อไหร่นะ ออก หรือว่าเมื่อกี้นี้มันโผล่ไปแล้ววะ ผมได้มา4ตัวแล้วนะเฮ้ยเป็นเอสอะ ออกก่อน ไม่เจอก็ออก ได้มา4ตัวแล้วนะเฮ้ยชิบหาย ขาดน้ำยาสีฟ้า ขาดน้ำยาสีฟ้าโอ้โห
ดูเหมือนจะล็อกสีฟ้า พี่ได้มาสองใบ
ใช่ นี่ไง มาแล้วสีฟ้าได้อยู่ พ่อหมอเงียบกิ๊บเลยนี่มาซ้ายแล้วมันมาจริง
อันตรนูหูนาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเคยได้ยินเปล่า
โอ้โห ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโอ้โหออกขวาไม่เป็นไรออกก่อนออกปุ๊บเราก็ไปสุ่มใหม่ นี่ ได้มากดต่อ สีฟ้ามา พอเจอมันกล่องไหนปุ๊บเราต้องกดออกก่อน เฮ้ยเอสอยากได้ตัวนี้มาเลยอะแล้วก็เอาไปแลกอะไรยองอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีโอกาสได้วะทุกคน เฮ้ยสีฟ้ามาอยู่มาอยู่สีฟ้ามาอยู่ เฮ้ย ลางไม่ดีแล้วไอ้ตัวนั้นมันโผล่มา2รอบเราขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหขาดอีก6ใบ เฮ้ย ใช่เหรอไม่ใช่ดิ ขาดอีก4ใบมันอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหพ่อหมอผมหมดไปเท่าไหร่เนี่ยพ่อหมอผมหมดไป 5,000 แล้วนะพ่อหมอไม่ช่วยกันเลยไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยดูดิเนี่ยยอดวิวตกควบควบควบเนี่ย
แย่อยู่
เฮ้ยไม่น่าเลี้ยวมากดเลยผิดสูตรผิดสูตรเอ้ยผิดสูตรเดี๋ยวขอเปิดของฟรีก่อน น่าจะมีสัก3ใบเฮ้ยยังไม่ถึงเหรอ เราต้องกดอีกตาปะ อีกรอบหนึ่งหรือ2รอบเป็นแหละ โอ้ถ้ากด ไปขวาเมื่อกี้นี้ได้ละ พ่อหมอมันได้แต่ทองอะ
มันจะได้ทองสัก10ทีอ่ะ
โห คุ้มไหมเนี่ย ไม่เกิน10แล้วพ่อหมอ
คิดไปเอง
พี่เองโอเค พ่อหมอ เกินแล้ว
เริ่มนับใหม่เลยนะแต่ตอนเนี้ยอันที่หนึ่ง
เฮียพ่อหมอไม่หลอก หมดไป 6,000 แล้วเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนเผื่อ F บวกจะมาโอ้โหน้ำยา พ่อหมอการันตีในนี้เราจะไม่ได้ F บวกโอ้โหได้แต่น้ำยาเหลือง เอ้ยเดี๋ยวขอไปขายการ์ดวัตถุดิบก่อน ต้องไปขายการ์ดวัตถุดิบก่อน แล้วเราจะรับมาให้มันเป็นแบบล่าสุดอะไรอย่างงี้เอาไปอัปเกรดดีกว่าจะขายก็เปลืองอัปเกรดดีกว่า ID นี้ตัวเก่าๆเต็มเลยนะ เฮ้ยทำไมมันรับช้า ใจร้อน ใจร้อนนี่ใจร้อนอย่าได้ A บวกมัน2ใบพ่อหมอต้องแลกเลยวะเนี่ยผมขาดอีก4ใบนะพ่อหมอแต่ว่า
ใช่เลย
สีฟ้าขาดเยอะไม่แลกครับขออีก 3,000 ปิดจะได้ไหมทุกคน อีก 3,000 ปิด ไป แม่งมาโชว์หน้าโชว์ตา นั่นมันมาอีกแล้ว มัน นั่น ไม่มาอีกแล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็หมื่น อีกนิดเดียวหมื่นแล้ว โอ้โห ไม่ออกซ้ายขวาซ้ายขวาไม่โยกหลอกเป็นอิปโป้เลยโยกซ้ายขวาซ้ายขวามันหลอกผม สวัสดีครับคุณสวยจังสวยจังจริงหรือเปล่า นี่มาสักทีโหเอ้ย หมดไปเท่าไหร่เนี่ย 8,000 แล้วนะ 8,000 แล้วหนาโห นี่อยากได้เป็น EVO มาเลยนะ สุ่มมั่วแม่งเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ใช้สูตรพ่อหมอ แลกดีกว่า ขาดอีก3ตัวไปเว้ย3ตัวไม่พอนะยังต้องหาสีฟ้าอีกอะ สีฟ้าอีก4ใบ ถือซะว่าสุ่มตรงนี้แล้วก็ไปรอจี้ข้างหลังรอบหน้า โอเคมาแล้วแต่ขาดสีฟ้าแฮะ มีใครมีสีฟ้าบริจาคให้ผมปะสีฟ้ามาละ1อัน สุ่มกันมันมือเลย สุ่มละโอ้ยสุ่มละโอ้ยมากกว่าสุ่มละเพชรอุ้ยเมาส์ผมเป็นอะไรวะ พ่อหมอสวดอะไรใส่เมาส์ผมมาเนี่ย เลื่อนไม่ไป
ไม่ทราบเลย
โอเคมาอีกแล้ว1ใบ ขาดสีฟ้าเยอะนะ น่าจะขาดใบนะสีฟ้า โอเค กดมั่วซั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้ โอเค 10,000 แล้ว 10,000 <laughs> แล้วทุกคนเนี่ย10,000พอดีเลยนะขาดอย่างละใบนะดู ปิดไป10,000 ขาดอย่างละใบ พ่อหมอไม่ช่วยกันทำมาหากินมิ่ง มาเอาแต่แข่งกันมาท้ากันแล้วก็โมโหกันเหลือจะเชื่อโอเค A บวกครบแล้ว
นายเป็นคนเริ่มเลย เหลือใส่แล้ว
<laughs> โอเคเปิดไปสีฟ้าโอ้มันลึกกึยมันลึกกึยเพียง
<laughs>
<laughs> โอ้โหเอ้ยได้เป็นเอสมาเลยนะเอ้ยดีดีดีจะได้เป็นมวยสุ่มต่อโอ้โหเกิน ทุกคน โอเคแลกมาเลยนะตัวใหม่โอ้โหได้เอสเกินมา1ใบนะ ดูดิ เอ้ยแต่เราขาดสีฟ้าแฮะ นี่ ทำต่อเหรอยัดไปด้วยมา <laughs> เกินมาเหรอเอาไปเลยยัดไปด้วยไป เกินมาดีนะ ยัดไปเลย เดี๋ยวเราหาเอสบวกสัก3ใบ ไป ไม่คูณอีกแล้วนะนิโคโหไม่ทันแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมมาร์ค เหลืออยู่นิดนึงก็ไม่เต็มให้เนาะเพราะคุณ โอเคเรียบร้อยรับไปที่มีค่าทั้งหมดเอ๊ะอันนี้เต็มปะเต็มแล้ว โหได้มาแค่950 นี่ได้โคตรน้อยแต่ได้ทองมา5.4 ล้าน โอ้โหจัดจ้านอยู่ทองเดี๋ยวอีเวนต์รอบหน้าถ้ามันมีรวมการ์ด <laughs> ID นี้แหละ ที่จะเป็นรวมการ์ดของต่อผมต่อไปมี28 ล้านละ พอถ้ามารอบหน้ามันน่าจะมีโอ้โหสัก30 ล้านได้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จบเลยนะคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะพรุ่งนี้ไปทำงานนะบ๊ายบายครับเจอกันอีเวนต์พรุ่งนี้เที่ยงลาง4 โมงเย็นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลงคลิปตอน4 โมงนะถ้าผมสุ่มเนี่ยโอ้โหลง4 โมงแน่นอนครับตัดไม่ทัน <laughs> ไปครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน